ครับ <coughs> ลองตำ ต่อนะครับเมื่อกี้มันขาดนะครับเมื่อกี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งที่ร้านเมืองพลอยกันนะครับเมืองพลอย น้องแดง อืมดูน่ากินนะครับ น้องแดงน่ากินมากนะครับน่ากินมากเลยโอ้โห ดู นี่ครับไปกับเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งรวดเร็วดีนะครับ ไปร้านเมืองเมืองพลอยร้านทองเมืองพลอยนะครับ มอเตอร์ไซค์ไปส่งมันจะเร็วดี เดี๋ยวเราไป ส่ง ของแป๊บหนึ่งครับ ครับจะถึงแล้วนะครับร้านทองเมืองพลอยนะครับร้านทองเมืองพลอย นะครับจะถึงแล้วนะครับ อ่า ถึงแล้วครับร้านทองเมืองพลอย ส่งของกันครับ ส่งของกัน ตำต้องแดงมาแล้วจ้า ร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
ครับ <laughs> อ่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วกลับนะครับกลับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับช่อง WITPER Channel นะครับ จากร้านข้าวปุ้นนะครับออมทรัพย์ข้าวปุ้นเรนูนะครับผมขอบคุณมากครับ